นี่ไปปู่เร็ว
เลสมาแล้ว ตาเขี่ยให้แล้ว โอ้โห นี่นี่นี่เต็มเลย เออ ปู่กับตาเองมีกิจกรรมหน่อย นอกจากกิน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพ่อเอาพิงไว้ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องไปเก็บหรอก
เขามีไว้บริการเนี่ย
อะไรอ่ะ
โต๊ะนี่
เออ
รออะไรล่ะ
เราจะยืนย่างเหรอ
เขาที่วางของไม่มี
เออ เออ ยกมาดิพ่อ เลสไปนู่นแล้ว วันนี้เรามากางเต็นท์กันนะคะ ที่บ่อน้ำพุร้อน สมอทอง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นี่คืออุปกรณ์ ตั้งแคมปิ้งของเรานะคะ โอ้โห บายสมนึกพาเที่ยวนะคะ นี่ค่ะ มีคุณอำนาจมาสมทบด้วยนะคะ โดยที่ไม่เตรียมเต็นท์ไม่เตรียมอะไรมาเลยนะคะ นั่นคือเต็นท์ของเขาค่ะ ไม่เตรียมอะไรมานะคะ ต้องให้คนอื่นเตรียมให้ เต็นท์ใหญ่สุดนั่นเต็นท์ของคุณสมนึกนะคะ อันนี้เราก็จะปาร์ตี้แล้วนะคะ อันนี้คือเต็นท์ของเราเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ที่นอน เป็นเป่าลมข้างล่าง นี่ นุ่มๆ นอนกับลูกชายนะคะ โอ้โห นุ่มๆอ่ะ ดีอ่ะ ดูดิ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะไปแช่น้ำพุร้อนกันตรงโน้นค่ะ แช่น้ำกันหน่อย
แพมเพิร์สไม่อยู่ แพมเพิร์สยี่ห้อไม่ดีเลยแม่นิกบอก
นอนกางเต็นท์ที่บ่อน้ำพุร้อน เขาสมอทองนะคะ วันนี้ค่ะ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวถ่ายตอนเช้าให้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็เวลาเกือบจะ 4 ทุ่มนะคะ เราก็ปั่นจักรยานมากันค่ะ มาแช่ มาเป็นที่แช่น้ำพุร้อนนะคะ เขาก็จะดูดน้ำพุร้อนเนี่ยมาใส่ในแอ่งนี้ ให้แช่เท้าให้อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนเด็กก็เล่นได้นี่ค่ะ นี่ โอ้โห เนี่ยเราไปอาบน้ำได้เลยเนี่ย เพราะว่ามันอยู่กับป๋า สลับกันไปอาบพอดีเลย อย่างนี้เลยเหรอ
ตอนเช้าเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
2 โมงครึ่งครับ
เปิด 2 โมงครึ่ง
นี่ค่ะ เรานอนกางเต็นท์กันเมื่อคืน น้ำผุด
ฮะ มันเลยไม่หนาวไงหนู
ฮะ
มันเลยไม่หนาว
ใช่ ชอบเขาเลย แป้งดูพระอาทิตย์กันนู่นแป้งดูนู่นปะแป้งดูตรงนู้นดีกว่า เดิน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 
ไปเอง
แป้งเดินแป้งเดิน
สวยมากอะ
ดูหน้าซะก่อนดิ ดูหน้าซะก่อนสิ นั่งนี่นั่งนี่ อ๋อนี่ไง
ขึ้นนั่งบนนั่งขึ้นนั่งบน
มันจะล้นออกตลอดไง
<laughs> แช่น้ำพุร้อน
มุดน้ำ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 ไหมการหายใจหนึ่งสองสามมุด มุด อุ้ย
<laughs> อย่าให้ลูกอม
ไม่อมไม่ เอาไม่เอาไม่อมไม่อมไม่อม
น้องเขาไปนู่นแล้ว
นี่นะ ขัดตัวขัดตัวก่อนขัดตัวก่อน
น้องก็ไปถึงนู่นแล้ว
ยามาแล้วยามาแล้ว
แช่น้ำแร่น้ำพุร้อนกันหน่อย
แดดตรงกลาง
มา
โหลึกปะเนี่ย
นี่แค่หัวเข่า
โอ้โหร้อนว่ะ
มาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองเดี๋ยวร่างกายมันจะปรับ
สงสารเลสเลย
สงสารอะไรมันเล่นจนมันไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้ว
มันเล่นจนมันไม่ รู้สึกร้อนไปแล้ว
เหรอ กำลังคิดอยู่
ตัวมันอุ่นแล้วนะ
อุ่นไปแล้ว
แล้วเราจะเปลี่ยนชุดตรงไหน
ก็
ไม่อาบน้ำแล้วนะ
ไม่อาบน้ำแล้วใช่ไหม
อืม
ถ้าเปลี่ยนกระโจมเราเลย
อืม
อุ๊ยหัวลูกฟาด
ไหนเป็นไร
แสงสวย เนี่ย เลส ว่ายน้ำเหรอ โอ้โหปู่เพลินเลยนะปู่ตามมาได้ไงเนี่ย
ขึ้นหลังปลากระเบน
ฮะเลสขุดปู่มาได้ไง
มาขึ้นหลังปลากระเบนเร็ว
ดูย่าเอาอันนี้
ไม่เอาแล้ว
นี่เรากำลังมาแช่น้ำแร่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ
เอาแฟนมาติด
ฟินอะ อ้าวอะไรจ๊ะ
อุ้ยตอนพระอาทิตย์ขึ้นใหม่ๆอ่ะสวยมากเลย
วันเกิดเลี้ยงไหนลูก
โอ้โหวันเกิด
เดือนหน้าวันเกิดเลี้ยง
โอ้
จีนใหญ่
ไหน
โหตัวจีนใหญ่เยอะ
เลยเนี่ย
ฮะ
วันเกิดต้องโต๊ะจีนใหญ่แล้ว
ใกล้แล้วไง
ใกล้แล้ว
ก็มกราเลยแม่
2 ขวบแล้ว มกราไง
16 มกรา
2 ขวบแล้ว
แป๊บเดียว
มันเกิดเดือนเดียวกับกูอ่ะ
<laughs> เออจัดพร้อมกันเลยไหม
ของพี่วันที่ 6ใช่ไหม
มาเลสวันที่อะไรวะเดี๋ยว
จัดขาน้ำ
<laughs> นี่คือการทำสปานะคะ โดยช่างชำนาญงานนะคะ <laughs> ดูเมฆหัวเราะ
ช่างชำนาญงาน
เฮ้ยเมฆชุดพอดีเลยอะ
ช่าง
หลวมปะ
มันปรับได้
ฮะ
ปรับได้
ปรับได้ไง
พี่กลับบ้านแล้ว
เฮ้ยดีว่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้ว
เออ
X Max 300อย่าปีนไม่เอาไม่ปีนไม่เอาไม่เล่นอย่า